สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรามีข่าวใหญ่ในวงการเทคโนโลยี ที่กำลังถูกพูดถึงไปทั่วโลก เกี่ยวกับบริษัทใหม่ของ Elon Musk ที่ใช้ชื่อว่า Macrohard ฟังดูคล้ายกับ Microsoft แต่แน่นอนว่ามีแนวคิดและทิศทางที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง Elon Musk กำลังเริ่มโปรเจกต์เสริมด้าน AI อีกโปรเจกต์หนึ่ง Macrohard เพื่อท้าทาย Microsoft หลังจากสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งในอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้ากับ Tesla และการสำรวจอวกาศผ่าน SpaceX ล่าสุด Elon Musk ได้เปิดตัวบริษัท Macrohard ที่มุ่งเน้นไปที่การพัฒนา AI เชิงลึก Deep AI และระบบคอมพิวเตอร์ยุคใหม่ ที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าที่เราเคยเห็น ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา Elon Musk สร้างความฮือฮาอีกครั้งบนโลกโซเชียล หลังประกาศเปิดตัวบริษัทซอฟต์แวร์ใหม่ภายใต้ชื่อที่ชวนสะดุดหูว่า Macrohard ซึ่งหลายคนมองว่าเป็นการตั้งชื่อเพื่อแซว Microsoft โดยตรง แต่แท้จริงแล้วนี่อาจเป็นก้าวสำคัญในแผนการบุกตลาดซอฟต์แวร์และ AI ของ Musk อย่างจริงจัง เรื่องนี้เริ่มจากโพสต์บนแพลตฟอร์ม X ที่ Musk เชิญชวนนักวิจัยและวิศวกร AI มาร่วมสร้างบริษัทซอฟต์แวร์แห่งอนาคต พร้อมยืนยันว่า แม้ชื่อจะดูตลก แต่โครงการนี้ไม่ได้มาเล่น ๆ เป้าหมายหลักของ Macrohard คือการสร้างแพลตฟอร์มปัญญาประดิษฐ์แบบ Open ที่เชื่อมโยงการประมวลผลขนาดใหญ่ หรือ Macro เข้ากับการทำงานที่แม่นยำหรือ Hard นะครับ โดยมีเป้าหมายเพื่อแข่งขัน และลดการผูกขาดของบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Microsoft และ Google สื่อต่างประเทศอย่าง TechCrunch และ Reuters วิเคราะห์ว่าการใช้ชื่อ Macrohard ไม่ใช่เพียงแค่การสร้างกระแส แต่คือการประกาศท้าชน Microsoft อย่างชัดเจน โดยเฉพาะในจังหวะที่ Microsoft กำลังทุ่มลงทุนมหาศาลกับ OpenAI เพื่อครองความเป็นผู้นำด้าน AI นะครับ
Macrohard ถูกวางให้เป็นส่วนหนึ่งของวิสัยทัศน์ใหญ่ของ xAI บริษัท AI ของ Musk ที่ต้องการพัฒนา Multi-Agent AI System หรือระบบ AI หลายตัวทำงานร่วมกัน เพื่อสร้างซอฟต์แวร์ได้ด้วยตนเอง ใช้พลังจากซูเปอร์คอมพิวเตอร์ Colossus ที่ขับเคลื่อนด้วย NVIDIA GPU ครับ Elon Musk CEO และผู้ก่อตั้งบริษัทปัญญาประดิษฐ์ xAI ได้ออกมาประกาศข่าวใหญ่บนแพลตฟอร์ม X Twitter เดิม
ว่าโมเดลภาษา หรือ LLM Grok 2.5 จะถูกเปิดให้เป็น Open Source แล้ว พร้อมยืนยันว่า Grok 3 ซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุด จะเปิดตามในอีกประมาณ 6 เดือนข้างหน้า Grok AI ได้พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ที่หลายคนมองว่าเป็นก้าวสำคัญสู่ AGI หรือปัญญาประดิษฐ์ที่ใกล้เคียงมนุษย์ที่สุด การประกาศเปิดตัว Macrohard จึงไม่ใช่แค่การเล่นคำยียวน แต่สะท้อนความตั้งใจจริงของ Musk ที่จะ disrupt ตลาดซอฟต์แวร์ และท้าทายยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีอย่าง Microsoft และ Google โดยตรง โลกกำลังจับตาดูอยู่ว่า Macrohard จะเป็นเพียงแค่กระแส หรือจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหม่ของวงการ AI ทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของ Elon Musk กับการเปิดตัว Macrohard บริษัทซอฟต์แวร์ที่ใช้ AI ขับเคลื่อน ซึ่งถูกจับตามองว่าจะกลายเป็นการท้าทายยักษ์ใหญ่อย่าง Microsoft ได้จริงหรือไม่ แล้วคุณผู้ชมล่ะ คิดว่า Macrohard จะปังหรือแป๊ก คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยครับ ถ้าชอบข่าวเทคโนโลยีแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆ ที่น่าสนใจ ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ